มันต้องไม่รอมันไม่ต้องรอผู้ติดตามหรอก
วันเสาร์เขาโทรมาให้กูบอก
เดี๋ยวลองดูดิ ขึ้นป่าวะ
มึงไม่ stream TikTok เออ TikTok ของใช้ผู้ติดตามเนี่ยหรอ
พัน
มึงถ่ายตูดโชว์มาใน TikTok อะ
แม่งไม่เปลี่ยนอันนี้ให้วะ
พูด มันต้องไม่รอมันไม่ต้องรอผู้ติดตาม
วันเสาร์เขาโทรมาให้กูบอก
เดี๋ยวลองดูดิ ขึ้นป่าวะ
มึงไม่ stream TikTok
สตรีมเลยดีไหม
TikTok ของใช้ผู้ติดตามเนี่ยหรอ
พัน
ปกติไม่เปลี่ยนให้วะทำไงดีวะ
สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์กูมาแล้ว
สตรีมเลยแล้วกัน
เข้าเกมดิภูเข้าเกมดิ
จะปิดไมค์ตัวเองไว้อยู่ แล้วยิงเสร็จแต่ของพวกพี่อะ
ไว้ก่อนเลย
ก่อนเลย
อีกสักพักแล้วค่อยเข้า
5 ทุ่มนี่แหละ5 ทุ่มแล้วเฮ้ย พวกมึงทำเชี่ยกันอยู่
แต่ของพวกพี่อะ
ไว้ก่อนเลย อีกสักพักแล้วค่อยเข้า
กูมีแล้วไอ้ที่กูจะทำเหี้ยอะไรล่ะพวกมึงทำเชี่ยกันอยู่
มาพี่
กูอยู่ในห้องไอ้เหี้ยมือกับมาสิ เจ็บเป็นจอยเข้ามา เจ็ดก็เจ็ดไปเจ็ดมาทำเหี้ยอยู่นะ เจอเสื้อกูสีแดงเรืองฤทธิ์รู้จักไหมล่ะ